สวัสดีครับพี่น้อง FC วันนี้ทีมงานธีเมืองพหลจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทย 7 สีประจำวันอาทิตย์ที่ 29 มกราคม 2566 เริ่มชกเวลา 14:30 น.ถึง 16:30 น.มาดูคู่ชกกันครับ เปิดหัวคู่ที่ 1 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 123 ปอนด์ มุมแดง 1 ภูสิงห์ วอเทคโนหลวงปู่สวง พบกับมุมน้ำเงิน เพชรสมหมายตุลา19 คู่ที่ 2 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 116 ปอนด์ มุมแดงเกาะเต่าเพชรสมนึก พบกับมุมน้ำเงินจอมโหดจอพัทริยา คู่ที่ 3 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 120 ปอนด์ มุมแดงเขี้ยวพลันชัย พบกับมุมน้ำเงินจักรดาวเพชรเกียรติเพชร คู่เอกคู่ที่ 4 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 125 ปอนด์ มุมแดงเพชรแสนแสบสจโต้งปราจีน พบกับมุมน้ำเงิน เดโชปอบริลักษ์ เปิดหัวคู่ที่ 1 ของศึกมวยไทย 7 สีนัดแก้มือล้างตาพิกัด 123 ปอนด์ มุมแดง 1 ภูสิงห์วอเทคโนหลวงปู่สวง อายุ 20 ปี สูง 170 เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายจังหวัดศรีสะเกษซ้อมที่เทคโนหลวงปู่สวง เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่อง เตะซ้ายต่อยซ้ายขวางหน้าดันแทงหลักเหลี่ยมดีครับ 3 ไฟล์ล่าสุดกันยายน 65 แพ้น็อกยก 4 BM Fairtex ตุลาคม 65 แพ้คะแนนขุนซ้ายสิทธินายกทวิทพงศ์ พฤศจิกายน 65 แพ้คะแนนเพชรสมหมายตุลา 19 มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินเพชรสมหมายตุลา 19 อายุ 18 ปี สูง 172 เซนติเมตร เป็นมวยขวาจังหวัดอุบลราชธานี ซ้อมที่ค่ายสิทธินายกอนง ชื่อเดิมเพชรน้ำยืนสิทธินายกอนง เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะขาต่อยหมัดปั้มรัดมัดตีไล่แขนแทงเข่าหลักเหลี่ยมดีครับ 3 ไฟล์ล่าสุดพฤษภาคม 65 แพ้น็อกยก 1 ซุปเปอร์เจ๋งสอลุงศักดิ์ตุลาคม 65 ชนะน็อกยก 1 เด็กก้าโต้งตลิ่งชัน พฤศจิกายน 65 ชนะคะแนน 1 ภูสิงห์วอเทคโนหลวงปู่สวง เปรียบเทียบเสียดสีกันแล้ว คู่นี้ชอบไปที่เวทที่ชก จังหวะฝีมือที่ดีกว่า ความเร็วดีกว่า ความแม่นยำและความหลากหลายของอาวุธมากกว่า ส่วนตัวคู่นี้ออกไปที่ 1 ภูสิงห์วอเทคโนหลวงปู่สวง จะแก้มือล้างตาได้จากเพชรสมหมายตุลา 19 ไปได้อย่างสนุกครับ คู่ที่ 2 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 116 ปอนด์ มุมแดงเกาะเต่าเพชรสมนึก อายุ 19 ปี สูง 162 เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายเข่าจังหวัด101 ซ้อมที่ค่ายเพชรสมนึก ชื่อเดิมเกาะเต่ากอเกมท่าไขเป็นมวยเดินเปิดเกมสาดแข้งเตะขาต่อยหมัดมีศอกสวนแรงบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับ 3 ไฟล์ล่าสุดสิงหาคม 65 แพ้คะแนนยอดบัวงามลักกี้บันเทิง พฤศจิกายน 65 แพ้คะแนนอำนาจเดชสิทธินายกโมด ธันวาคม 65 แพ้คะแนน พระแสงเล็กสอโชคมีชัย มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงิน จอมโหดจอพัทยาอายุ 17 ปี สูง 169 เซนติเมตร เป็นมวยขวาจังหวัดสุรินทร์ซ้อมที่ค่ายจอพัทยากีฬาสยาม ชื่อเดิมจอมโหดสอสละชีพ เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่อง เตะดี ปั้มรัดมัดตี แทงยัดไส้หลักเหลี่ยมดีครับ 3 ไฟล่าสุดกุมภาพันธ์ 65 แพ้คะแนนอำนาจเดชสิทธิ์นายกโมด เมษายน 65 แพ้คะแนนฤทธิ์พยัคฆ์เสือก้าวมวยไทย มิถุนายน 65 ชนะคะแนนสิริโชติสพงษ์อมร เปรียบเทียบเสียสีกันแล้ว คู่นี้ชอบไปที่เวทที่ชกประจำ ประสบการณ์ผ่านมวยเบอร์ใหญ่กว่า การเตรียมตัวและจังหวะฝีมือการตัดสินใจที่ดีกว่า โดยรวมคู่นี้ชอบไปที่เกาะเต่าเพชรสมนึกจะบทชนะจอมโหดพัทริยาไปได้อย่างสนุกมันเล้าใจครับ รองคู่เอกคู่ที่ 3 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 120 ปอนด์ มุมแดงเขี้ยวพลันชัยอายุ 26 ปี สูง 163 เซนติเมตร เป็นมวยเข่าจังหวัดชุมพร ซ้อมที่ค่ายพลันชัย ชื่อเดิม งาขาวโรงเรียนกีฬานครศรีธรรมราช เป็นมวยเข่าฝีมือครบเครื่องปั้มรัดมัดตีเด้งตีแทงยัดไส้บู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับ 3 ไฟล่าสุดตุลาคม 63 ชนะคะแนน เพชรไพลินสจโต้งประจีน ธันวาคม 63 เสมอ ปานเทพวีเคเขาใหญ่ มกราคม 65 ชนะคะแนนเพชรไพลินสจโต้งประจีนอีกครั้งครับ มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินจากดาวเพชรเกียรติเพชรอายุ 32 ปี สูง 164 เซนติเมตร เป็นมวยครบเครื่องจังหวัดสุรินทร์ซ้อมที่ค่ายเกียรติเพชรชื่อเดิม เพชรนครสอรัตดายิม เป็นมวยเดินเปิดเกมสาดแข้งคว้าคอรัดมัดเด้งตีเหนียวแน่น มีศอกสวน แข็งแกร่งแข็งแรงครับ 3 ไฟล่าสุดตุลาคม 65 ชนะคะแนนเพชรนำโชคสจโต้งประจีน พฤศจิกายน 65 แพ้คะแนนบุญชนะยายกเอท่าสาราธันวาคม 65 แพ้คะแนนเพชรสมหมายสอสมหมาย เปรียบเทียบเสียสีกันแล้ว คู่นี้ชอบไปที่ลูกหักลูกเทความรวดเร็วสภาพร่างกายที่ดีกว่า หลักเหลี่ยมสมองมวยดีกว่าส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่เขี้ยวพลันชัยจะเบียดชนะจากดาวเพชรเกียรติเพชรไปได้อย่างสนุกมันเล้าใจมีลุ้นทุกยกครับ เดินทางมาถึงคู่เอกคู่ที่ 4 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 125 ปอนด์มุมแดงเพชรแสนแสบสจโต้งประจีนอายุ 16 ปี สูง 165 เซนติเมตรเป็นมวยซ้ายจังหวัดอุบลราชธานีซ้อมที่ค่ายสจารุวรรณชื่อเดิมเพชรแสนแสบออสตึกแดงเป็นมวยซ้ายปั้มรัดมัดตีเข่าในเหนียวหนึบ เตะขาเจาะยางหมัดซ้ายต่อยหนักแรงบู๊ดุดันครับ3ไฟล่าสุดตุลาคม 65 ชนะคะแนน วัชรพลสิงห์มาวิน พฤศจิกายน 65 แพ้คะแนนเพชรสมานสอสมานกาเมนธันวาคม 65 ชนะน็อกยก 4 9 มงคลเพชรยินดีอะคาเดมี่ มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินเดโช ป.บริรักษ์อายุ 19 ปีสูง 173 เซนติเมตรเป็นมวยขวาเข่าจังหวัดสงขลาซ้อมที่ค่ายสิงห์มาวินชื่อเดิมเดโชเล็ก ป.บริรักษ์เป็นมวยเข่าเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาแรงปั้มรัดมัดตีคว้าคอแทงยัดไส้แรงแข็งแกร่งแข็งแรงครับ3ไฟล่าสุดสิงหาคม 65 ชนะคะแนน เพชรภาสโสพิษพฤศจิกายน 65 ชนะคะแนนแสงเทียนสิทธิ์หนุ่มน้อยธันวาคม 65 แพ้คะแนนบุญชนะนายกเอท่าสารา เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วคู่นี้ชอบไปที่นอกในดีกว่าความหลากหลายของอาวุธมากกว่าบรรยากาศหน้าเสือที่ดีกว่าคู่นี้ชอบไปที่เพชรแสนแสบสจ.โต้งประจีนจะบทชนะเดโช ป.บริรักษ์ไปได้อย่างสนุกมันเล้าใจพลิกไปพลิกมามีลุ้นทุกยกครับ สรุปมวยรักมวยชอบก่อนชกคู่ที่ 1 หนึ่งภูสิงห์วอเทคโนหลวงปู่สวงจะแก้มือล้างตาได้จากเพชรสมหมายตุลา19คู่ที่ 2 เกาะเต่าเพชรสมนึกจะบทชนะจอมโหดจอพัทยา คู่ที่ 3 เขี้ยวพลันชัยจะเบียดชนะจากดาวเพชรเกตเพชรคู่เอกคู่ที่ 4 เพชรแสนแสบสจ.โต้งประจีนจะบทชนะ เดโช ป.บริรักษ์ไปได้ครับ จบกันไปแล้วนะครับกับการชี้ก่อนชกคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ และหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้หรือหากมีคู่มวยปรับเปลี่ยนทางทีมงานจะมาอัปเดตกันอีกครั้งครับ สุดท้ายนี้ฝากพี่น้อง FC ที่รับชมและชอบฝากกดถูกใจกดติดตามและกดกระดิ่งหรือหากมีโฆษณารบกวนช่วยดูไม่กดข้ามให้กับทางช่องจะขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับทีมงานในการจัดทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอขอบคุณและขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงและขอให้โชคดีกับการลงทุนในอาทิตย์นี้รวยๆเฮงๆกันทุกคู่ขอขอบคุณและสวัสดีครับ